สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมีสาระนิดนึงนะคะว่าวันนี้สาวเกดนะคะไปร้านค้าที่จีนนี่เนาะค่ะเนาะ กะเบิดเงินประมาณ 32 หยวนเนาะค่ะว่าได้อีหยังแน่ 32 หยวนตีเป็นเงินไทยกะสิอยู่ประมาณ 160 บาทไทยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เกดกะสิได้ ขนมเล ขนมเลนะคะ ขนมเล ได้สี่ห่อค่ะ เลือกห่อน้อยเพราะว่าควบคุมไขมันนะคะเนาะ <laughs> แล้วก็ได้ซอสพริกนะคะ หรือว่าซอสพริกผสมซอสมะเขือเทศกะสิมีให้ซุอย่างเลยค่ะ แล้วก็ได้เลือดหมูมาหนึ่งก้อนค่ะ สิเอามาเฮ็ดต้มเลือดหมูเนาะค่ะ ได้แก้วมังกรมาสองลูก แก้วมังกรสองลูกค่ะ น้ำตาลแดง น้ำตาลแดงตัวนี้นะคะ เกดก็จะอยู่ที่ห่อละ 5 หยวน หรือว่าห่อละ 20 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะประมาณ 400 กรัมเนาะค่ะเนาะ อันนี้เกดก็สิเอามาซงกินยามต้องการน้ำตาลไหมคะ <laughs> อันนี้ เป็นคนขาดน้ำตาล ออกกำลังกายไปออกกำลังกายมาขาดน้ำตาล แล้วก็สิมีขนมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับอะไรนะ ครัวซองน่ะไหมคะ ครัวซอง แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิขายเป็นจินเนาะค่ะ อันนี้ก็สิจินละ 24 บาท จะได้ตัวนี้มานำ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ชีวิตประจำวันของเกดนะคะ ก็จะหมดประมาณนี้ค่ะ ก็บ่ได้ไปซุมื้อเนาะค่ะ ร้านค้าก็สิสองสามมื้อไปเทื่อนึงซี้นะคะ แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่มื้อว่าสวยหรือบ่สวยจั่งซี้นะคะ <laughs> แล้วแต่มื้อว่าอยากอิหยังหั้นนะคะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ ก็สิได้ของประมาณนี้เนาะค่ะ 32 หยวน หรือว่าประมาณ 165 ประมาณ 160 บาทไทยนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็ได้ของประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะมีสาระแหน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับไผสิมาเที่ยวประเทศจีน หรือว่าเพื่อนๆคนใดอยากมาเที่ยวจั่งซี้เนาะค่ะ ส่วนมากที่จีนขายของเนาะค่ะเนาะ ที่มีการชั่งน้ำหนักนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เขาจะขายเป็นจิน 1 จินอย่างเงี้ยค่ะ 1 จินเกดไม่แน่ใจว่าจะประมาณ 500 กรัม หรือว่า 600 กรัม ท่านไหนรู้ก็แนะนำได้นะคะ ก็ที่แน่ๆก็จะประมาณ 500 กรัมอะ ก็ประมาณครึ่งโลบ้านเฮาเนาะค่ะ 1 จินเนาะ 2 จินก็สิประมาณโลหนึ่ง 1,000 กรัมบ้านเฮาจั่งซี้นะคะ ถ้าไผจะมาเที่ยวเนาะ ก็มาได้เนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะมาช่วงมีนาไหม ได้ยินแว่วๆว่าจะมีฟรีวีซ่า ก็ยังไม่มั่นใจนะคะ รอประกาศเหมือนกันค่ะ บ๊ายบาย